สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสจะพามาเบิ่งต้นไม้มงคลอีกนะคะเนาะ อันนี้ก็ <laughs> ขออภัยหลายค่ะ จำชื่อบ่ได้ค่ะ แต่ว่าก็อยากมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อหยัง ลืมแล้ว <laughs> เป็นใบเขียวๆ เขียวๆ ลายๆ ค่ะ อันยายใสก็เป็นคนจำชื่ออันชนิดของอันพันธุ์ต้นไม้ พันธุ์อันไม้มงคลบ่ค่อยได้ค่ะ จำแล้วก็รู้แล้วก็ลืมค่ะ ขออภัยหลายค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เขาบ่ต้องรดน้ำดูก็ได้ค่ะ บ่ต้องรดน้ำเป็นเดือนก็อยู่ได้เด้อ ต้นไม้ชนิดบ่มีเหี่ยวอะค่ะเนาะ บ่คืออันต้นไม้ชนิดอื่น นี่บ่รดน้ำก็ได้ ปลูกก็ง่ายค่ะ ปลูกซำหน้าฝนนี่ขึ้นติดง่ายไว อันนี้ก็ดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ ดอกแก้ว เขาจะมีดอกสีขาว กลิ่นหอม เป็นทรงพุ่ม เราสามารถตกแต่งกิ่งทรงพุ่มของเขาได้ตามใจชอบเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายใสเพิ่งตัดออก เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นจะสูงยาว ยายใสอยากให้เป็นพุ่มเตี้ยๆ ยายใสก็เลยตัดออก ก็ยังดอกบ่ทันมีหลาย ช่วงนั้นดอกหลายๆ ค่ะ อันนี้มันดอกตูม ดอกตูมค่ะ ดอกแก้ว ปลูกมา 2 ปีแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกร สีเขียวลายๆ แถบขาว พันธุ์นี้ก็อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันมีอีกหลายพันธุ์อยู่ค่ะ ลิ้นมังกร อันนี้ก็อันใดก็บ่รู้ค่ะ เอิ้นหยังบ่นี่ค่ะ ใบพับๆ นี่ ไม้มงคลคือกันล่ะค่ะ แต่ว่ายายใสก็จำชื่อบ่ค่อยได้ อันนี้ก็ดอกซ้อนดอกมะลิเนาะ เพิ่นบ่ออกดอกช่วงนี้ โอ้ บางเดือนบางหันออกเต็มต้นขาวจากภาคอยู่ ดอกมะลิ ดอกมะลิ ดอกซ้อนบ้านเฮาล่ะจ้ะเนาะ ซ้อนน้อย บ่แม่นดอกใหญ่ ดอกน้อยๆ หอม หอม อันนี้ก็ต้นใบม่อนค่ะ ต้นใบม่อน ใบม่อนนี่เฮาก็มาเฮ็ดตากแห้งไว้ชงเป็นชาใบม่อนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็เอาใบยอดของเพิ่นนี่ไปใส่ต้มไก่ต้มปลาได้ เพิ่มรสชาติของอาหาร มีประโยชน์หลายค่ะ เพิ่นจะมีดอก มีหน่วย แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นหน่วยจักเทื่อ ดอกนี่หลายเป็นหยัง แต่ว่าหน่วยบ่มี บ่เข้าใจคือกันจ้ะ ผู้อื่นเขาปลูกก็คือมี บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ยายใสปลูกหยังก็บ่ค่อยเน้นปุ๋ยค่ะ โดนๆ ใส่ปีละเทื่อ บ่ใส่ปุ๋ยอันขี้งัวค่ะ ปุ๋ยอันเคมีก็ใส่อยู่ค่ะ โดนๆ คือกัน บ่ค่อยใส่ บ่ค่อยเน้น ปลูกธรรมชาติอีหลี มันก็เลยบ่มีออกดอกออกผลปานใดค่ะ จ้า เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถูกใจจั่งใดจั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้เด้อจ้ะเด้อ เห็นกันเป็นกำลังแรงใจให้ยายใสแหน่ ให้มีกำลังแรงใจได้ถ่ายแนวดีๆ งามๆ มาฝากเพื่อนๆ ท่านผู้ชม เท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ